นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สปริวารานิ
สปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สปริวารานิ
สปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจา
อาทินันจา
ยาตกานัง
ยาตกานัง
กาลกตานัง
กาลกตานัง
ทีครตัง
ทีฆรตัง
อิตายะ
อิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
สังฆทาน
สังฆทาน
ทั้งบริวารทั้งหลายทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
โปรดรับ
โปรดรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
สังฆทาน
สังฆทาน
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
พ่อสิริอินสา
พ่อสิริอินสา
แม่ม้วนอินสา
แม่ม้วนอินสา
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
บิดามารดา
บิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
พี่ป้าน้าอา
พี่ป้าน้าอา
ลูกหลานญาติมิตร
ลูกหลานญาติมิตร
ที่ล่วงลับดับขันไปแล้ว
ที่ล่วงลับดับขันไปแล้ว
ทั้งที่มีชีวิตอยู่ก็ดี
ทั้งที่มีชีวิตอยู่ก็ดี
จงเป็นผู้มีส่วน
จงเป็นผู้มีส่วน
ได้เสวยผลบุญ
ได้เสวยผลบุญ
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้กระทำให้แล้วในวันนี้
ได้ทำให้แล้วในวันนี้
หากท่านตกทุกข์
หากท่านตกทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
หากท่านมีสุข
หากท่านมีสุข
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนาน
สาธุ
เขาฉีดฝากเขาเลยไหมปนุยายเสียม
สาธุเด้อ
ดำนาหวานเจ็บขาจ้ะ
จะไปดำนาที่ไหน
โอ้ดำนาเนี่ยเว้ย
ได้ไล่บ่
ดำนาว่าไทยในลั่นวะ
ได้ไล่บ่
ไอ้สองปุ๋ยอยู่นะ เก่งจังแล้วไอ้สองปุ๋ยเก่งนะก็
เอาพอ
มักเต็ม
เพราะเราอยู่ที่นี้มันกินข้าวยายเราใช่ไหมเราก็สบาย
โอ้มันเผาก็ล่ะไปได้อยู่บ่
เอา
อ่า
ซื้อมาแต่ก็กบ้า
เขาดิ
เชิญแต่ยังนะ
หืม
เชิญแต่ยัง
ไปอันบดหัก ไปบด บด คนหัก เขาโผ
รถให้ไปอ่ะ
อัน ประยุทธ์ว้างไป
เออคนเกี่ยวล่างแก้ว
ล่าง
การเรียนรู้
เดี๋ยวคนนั้น
อันนั้น
เนี่ย เขาว่า
เอาพอสิริอินสาแม่ม่วนแม่ม่วน แม่ม้วนอินสามันมีลูกๆหลานๆญาติพี่น้องมาเฮ็ดพาเวทให้เด้อ วิสัยแบบขอให้มารับส่วนบุญส่วนกุศลเด้ออันนี้ทุกคอยจากทุกมีสุขคอยสุขดีเด้อ กวดงานเดี๋ยวปกติของเด้อ กวดน้ำ
กรวดน้ำเป็นพิธี
อ่ะ น้ำมันจะได้กวดน้ำ
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติ สาคะลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปะกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพ ปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
สัพพิติโย วิ
วัจจันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสเนจังวุธาปจ ยโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
พระลังยันจะโคทาขีนา
จินนาสังฆัมมิสุปฏิทิตาทีกรัตตังหิตายาสถานโสอุปกาปฏิโสยาติธัมโมจะยังนิทัสสิโตเปตานะปูชาจกตาอุราลาภลัญจะภิกขุนมโนปฏินังตุมเมหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันติ
อิมินาปุญญกรรมเมนะอุ
ปัจจยคุณุตตระอาจาริยุปการาจมาตาปิตาจยาตากาปิยามะมังสุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาราปิจาปัมมามาราชอินทาจาโลกปาราชเทวตายโมมิตามนุสาจมัจจตาวิริกาปิจาสัพเพสัตตาสุขีโหตุปุญญานิปกตานิเมสุขังจติวิทังเป็นตุกิปังปะเปทะโววะตังอิมินาปุญญกรรมเมนะอิมินาอุทิเสนาจติปะหังสุระเวเทวตันุปาทานเชตานังเยสันตาเนหินาธัมมายาวานิพานาโตมะมังนัสสันตุสัพพทาเยวายตาจาโตภะเวภะเวอุชุจิตตังสติปัญญาสันเลโขวิริยังมีนามาลาลาพันตุโนกาสังกาตุนจาวิริเยสุเมพุทธาธิปาวะโรนาโตธัมโมนาโตวารุตตโมนาโตปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโตตโรมะมันเตโสตมานุภาเวนะโลกาสังลาพันตุมาชยสิทธิตนังลาภังโสติปะกยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุฒิจะยสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ อาเวนัสตาโสติ อาวันตุเตปฏิสังขายโยนิโสปินทป
ตังปฏิเสวามิ
เนวะทวายนะมทายนะมันทนายนะวิภูสนายะ ยาวะเทวะอิมัสสกายัสสะทิติยายาปนายาวิหิงสุปรติยาพมจริยานุกายา อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภวิสติอนวัจตาจะภาสุวิหารโรจาติ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ